คนใหม่ลำไยซิ่ง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูการแข่งขันรถ
ถ้าคู่นี้แข่งแล้วไม่มาพี่จับ
รถไถนานะคะหรือรถกระสือนะคะ ควายเหล็กควายเหล็กที่สนามแข่งรถอู สนามแข่งรถ วัดหลักชัยนะติดอูซอลเลยค่ะ สนามแข่งรถวัดหลักชัยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า วันนี้วันนี้ วันนี้เขามีแข่งทั้งวันเลยนะคะ กับการมีทุกค่ายทุกสังกัดทุกอูเลยนะคะ เสียงดังมากเลย ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยดูที่ว่าเด็กวัดหลักชัยวัดหลักชัยจะอยู่ไปแขวนหางแล้ว
ก่อนดูฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
หนึ่งเทอร์โบหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามแข่งรถกระสือนะคะ
เริ่มจับเวลาอยู่นะ สุทินสุทินพัฒนาใช่ไหม
ที่สนามวัดหลักชัยนะคะ กับการแข่งรถ
สุด คนเขียนก็จริงๆเลย สระอาก็หายสระอีก็ไม่มี
มีต่างอูต่างค่ายเยอะมากเลยนะคะวันนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องว่ากัน สงสัยเมาข้าวผัดไข่ดาว อ่ะ คู่ต่อไปนะครับหนึ่งเทอร์โบแจงนะครับเจอกับแจ็คผักสด สุทินพัฒนาหนึ่งเจอกับศรีส่งเสริมหนึ่งนะครับคู่ต่อไป
ครูจ๋าพี่ไก่มาด้วย
ใครรู้ว่าชนะนะครับ
ง่วงเหรอ
ที่เข้ารอบนะส่งตัวแทนมาเลยนะครับที่ นางสาวตุ้ย จันโอชา
เขาหาอะไรกันนะ
ใช่ใช่บอกว่า ไอ้ห่านามสกุลคล้ายๆ
ไม่รู้อ่ะว่าหาอะไรกัน
ให้พวกอนาไม่ไปก็แหวกดิน
ครับคู่ต่อไปนะครับระหว่างสุทินพัฒนากับศรีส่งเสริมเตรียมตัวต่อนะครับศรีส่งเสริมอยู่ฝ่ายน้ำเงิน
วันนี้ก็จะมีกันหลายค่ายหลายสังกัดนะคะ
อ่าโกอินเตอร์ใส่จานลำไยหนึ่งเทอร์โบส่งตัวแทนในทีมมาเลยถ้าไม่มาพี่จับเลยนะ
ครับคู่นี้นะครับ ระหว่างหนึ่งเทอร์โบหนึ่งเจอกับเจ๊กผักสดนะครับแล้วก็สุทินหนึ่งนะครับเจอกับศรีส่งเสริม
ออกตัวก่อน
ไม่เป็นไรลงไม่ลง
อ๋อ อ๋อธงยังไม่ลงใช่ปะ
อ้าว ยังไงยังไง
ก็ฟาวไว้
เอาฟาว
ทีก็จบแล้ว เราก็จบแล้ว
เอาเหรอ
แจ็คผักสดฟาว
เออถ้าฟาวทีแพ้เลย
ใช่ไหม
อ๋อ
ที่
หรือยังไง
ฮัลโหลไปไหน
อยู่นี่แหละไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ใช่
กูร้อน
อ๋อหนึ่งเทอร์โบ แล้วหลายฟาวสองครั้งนะครับเดี๋ยวเร็วพิ ความพิจารณาอยู่ที่ พี่หนุ่มนะครับ
อยู่ที่สนามวัดหลักชัยนะคะวันนี้วันนี้มีการแข่งรถกันนะคะ สนใจกันมาชมกันได้เลยนะคะ
อ้าวเลยหนึ่งเทอร์โบหนึ่งเทอร์โบกันแจ๊ผักสดใครดีใครอยู่ใครดีใครไปตอนนี้ยังดูไม่ออกยังดูไม่ออกแจ๊ผักสดตาม
มันมากมันมาก
ร้อยเมตรผ่านไปแล้วร้อยเมตรผ่านไปแล้วหนึ่งเทอร์โบรอด้วยรอด้วยไม่รอก็ไปกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ารีบรีบยกผ้ารีบยกผ้าให้แดง หนึ่งเทอร์โบเอาคู่ต่อไปนะครับระหว่างสุทิน กับ สีตรงเสริม มา แล้วเว้ยมาแล้วว่าดูสิว่าสีตรงเสริมกับสุทินสุทินสีตรงเสริมคู่นี้คู่นี้ตีคู่ไปตีคู่ไปใครดีใครอยู่ใครดีกันไปตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ามาดูสิว่าสีตรงเสริมก็ไม่ยอมสุทินก็ไม่ยอมตามไปเจ๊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 กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ารีบยกผ้าให้ น้ำเงิน
สีน้ำเงินชนะ
อนาคตใหม่นะครับอนาคตใหม่
คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เรามีแข่งกันทั้งวันนะ วันนี้ลูกค้าเราก็มาแข่งเช่นกันนะคะลูกค้าเราทีม
อนาคตใหม่นะครับอนาคตใหม่นะ
เสื้อเหลืองเลยนะคะเนี่ยเสื้อเหลือง
นะครับ อนาคตใหม่นะขอเชิญขึ้นสู่ต้นสนามเจอกับพลังประชารัฐเอ้ยไม่ใช่เว้ย ออฟ ไอ้ห่าต้องจะโดนอยู่เรื่อยละกูเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหลังด้วยให้จับกรรมการตุ้ยไปก่อน นะครับ
โอ้พอดี
อนาคตใหม่แดงนะครับเจอกับออดลอสซิ่งนะนะครับ แล้วก็สุทินพัฒนา เจอกับ อี พี วาย พี่ฟู โอ้โหเรียกไม่ได้เรียกกันอีกเรียกกันอีกด้วยพวกเรา พร้อมไม่เป็นแล้วครับ ไปเลยเว้ยอนาคตใหม่อนาคตใหม่ไปแล้วดูดูเอาคนที่จะตามไปตามไม่ทันตามไม่ทันก็ปล่อยอนาคตใหม่ไปอนาคตใหม่ไปไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดนแขวนลงไปเลยใครดีใครอยู่ใครดีใครไปกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าให้อนาคตใหม่เตี้ยอ้อน สุทินพัฒนาสองเจอกับพี่ฟู พี พี วาย น้ำเงินสามพร้อมไหมกันนะครับ ฟาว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  กลับกลับกลับ ว่าไงพี่หนุ่ม ฟาวไหม ฟาวไหม ไม่ฟาวครับโอเคครับ ดูทินเข้า ลำไยซึ่งกับอนาคตใหม่
ชื่อชื่อสุดๆเลยนะคะ ลำไยซิ่งกับอนาคตใหม่ วันนี้นะคะใครสนใจมาดูได้ที่วัดหลักชัยนะคะวันนี้วันนี้เรามีแข่งกันทั้งวันเลยนะคะ
ตกทอดตกทอดตกทอด แจ็คผักสดกับ อนาคตใหม่สี่นะนะครับ อยู่ไฟเดิมนะครับอนาคตใหม่ ลำไยซิ่งสองนะครับลำไยซิ่งสองกับอนาคตใหม่สาม โอ้โห ลำไยซิ่งจ๋าออกตัวเชียร์อนาคตใหม่ตามไม่ทันใครดีใครอยู่ใครดีกันไปลำไยนี่นะไม่ใช่ลำไยกระโหลกนะเว้ยลำไยแท้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวต้องกลับมาเจอกันที่ต้นสนามลำไยเจียออด แจ็คผักสดกับอนาคตใหม่สี่นะนะครับ อนาคตใหม่สี่นะครับ เดี๋ยวต่อจากคู่นี้นะครับเขามาแจ้งแล้ว เราจะแข่งเป็นคู่ที่สิบห้า นะครับเขามาแจ้งไว้นะครับ ระหว่างคู่สิบห้า สิทธิ์วัดหลักชัยกับสกุลเกษร นะครับเขามาแจ้งไว้นะครับ
อ่าพร้อมคู่ที่สิบห้า สิบสี่เขาขอเวลาเรื่อยเลยคู่สิบห้า สิบวรชัยกับคุณเกสรคู่สิบห้าเข้าเลยนะคะ อ่ะคู่สิบห้าท็อปได้ยินไหม อ่ะ
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบสี่เขาขอ
เพราะอนาคตใหม่เขา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอสองคู่
อ่ะ
วันนี้อยู่กันที่นี่นะคะ
รอเลยนะคะคู่ที่สิบหก สิบหกลำไยกับโกอินเตอร์เข้าไปรอเลยแข่งคู่นี้แล้วก็ว่าแข่ง สิบสี่พร้อมใช่ไหมอ้าวเข้าเลยไม่เว้นพี่ สิบสี่พร้อมเข้า
วันนี้เราก็จะแข่งกันแบบทั้งวันทั้งวันเลยนะคะ
อ่ะ นะครับ ท่านท่านมาขอท่านอยากแข่งเอาเอาไปเลยสิบสี่นะครับแจ็คผักสดกับอนาคตใหม่สี่นะ
กับรถกระสือนะกระสือ
สิบสี่นะสิบสี่นะย้ายสี่คู่นะ เข้าสนาม ผมไม่ทราบนะครับ
เสียงดังกังวานมากเลย
เดี๋ยวรอก่อนนะครับคณะกรรมการ ก็ขอลาแล้วก็อยากจะแข่ง เอา
อ่าเข้าลูกนะคะ ลูกน้องไม่ต้องมากนะคะ อ่า ให้กรรมการชี้นะคะว่าเสมอหรือไม่เสมอ ถ้าเสมอแล้วยกเชือกให้ตีธง
อ๋อแจ็คผักสดกับอนาคตใหม่ใช่ไหมใช่ไหมไม่ยอมกันจะไปเลยนะครับใครที่ใครอยู่กันไประหว่างแจ็คผักสดอนาคตใหม่สี่ใครที่ใครอยู่กันไปแจ็คจ๋าแจ็คจ๋าแจ็คจ๋าจะตามอนาคตใหม่ทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกัน อ้าวโอเค
อ้าว เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ รถ รถคว่ำเล็กน้อยนะคะ การแข่งขันทุกการแข่งขันย่อมมีอุบัติเหตุเป็นธรรมดานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ กับการแข่งรถนะคะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะอันนี้ค่ะ คนขับไม่เป็นไรนะคะ รถก็ บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
อ่า พี่หนุ่มยังไงคู่นี้ แดงชนะ อ่า แดง เอ่อ ลำไย เมื่อกี้สิบหกใช่ไหมครับ ครับเมื่อกี้สิบหก โอเค อันนี้สิบเจ็ดนะ
ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังคงแข่งกันต่อนะคะ
ครับคู่ที่เจ็ดนะครับระหว่างอาร์ตมหนึ่งเจอกับสิทธิ์วัดหลักชัยสาม เอาอีกแล้วไว้วัดหลักชัย
ก็ยังคงแข่งกันต่อนะคะ
วัดหลักชัยอีกแล้วเว้ย ถูก บอกแล้วกบชอบกบชอบแล้วกระโดดไปไหนนะ มาว่ากระโดดมันกบด้วยเฮ้ยอาร์ตอาร์ตมออาร์ตมอกับสิทธิ์หลักชัยใครดีใครอยู่ใครดีใครไปว่ายังไงเอากองเชียร์กองเชียร์วัดหลักชัยวัดหลักชัยเจอกับอาร์ตมออาร์ตมอกรรมการการสนามกรรมการการสนามเริ่มจะเหนื่อยใจแล้วเจ้าของสนามใครดีใครอยู่ใครดีใครไปกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ารีบยกผ้าให้ให้
สีน้ำเงิน
หลักชัย
อ้าว
โอ้โห
ครับ ครับ สิบสามข้างยาง สิบสามข้างยาง
นะ นะครับ สุทินนะครับสุทินกับอาสมอสี่นะ สิบแปดครับ ไปแล้วเว้ยไปแล้ววายอยากกระโดดอยากกระเด้งอยากกระเด้าใครดีใครอยู่ใครดีใครไปฝ่ายแดงฝ่ายแดงสุทินสุทินไม่รอเลยไม่รออาสมอเลยโอ้โหตามมาเจ็ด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  กรรมการผู้ทรงเกียรติรู้ไม่ใครเหนื่อยใจไว้ดูท่าแล้วเหนื่อยยาก เหนื่อยยากลำบากง่าย แดง สีสองสอง น้ำเงิน อาสมอสอง แดง